สัก 10 โมงไว้ก่อน
สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเตรียมส่งมอบนะครับ Toyota Yaris นะครับให้กับลูกค้านะครับที่อำเภอพุทไธสงนะครับผม ก็เช็คความเรียบร้อยของรถนะครับ เก็บงานเก็บสีเก็บรอยเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าติดทั้งสองข้างนะครับ ไฟเลี้ยวติดสองข้างนะครับ ไฟ daytime ด้านล่างก็ติดนะครับผม กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ เก็บรอยเก็บรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ ฝาครอบล้อทำสีให้ใหม่แล้วนะครับพี่ ระดับรถ <laughs> ระดับรถก็ปรับความสูง standard นะครับ ใส่สปริงเดิมนะครับ ท่อไอเสียนะครับ แก้ไขเรียบร้อยนะครับ เงียบปกตินะครับ ตัวนี้ที่ผมจะขอค้างไว้คือนี่นะครับ แผ่นปิดยางอะไหล่นะครับผมแล้วก็ปลายท่อนะครับที่ขอนะครับจัดให้นะครับ ของมาแล้วเดี๋ยวจะจัดส่งให้นะครับพี่ เรียบร้อยนะครับ กำลังไล่ทำความสะอาดอยู่นะครับ สักพักหนึ่งนะครับก็จะออกเดินทางนะครับ ขึ้นรถสไลด์ ที่จอดรออยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะออกเดินทางไปส่งที่อำเภอพุทไธสงนะครับ รอรับได้เลยนะครับ สวยมากๆครับผม